บอกได้เลยครับว่ามาเชียงใหม่รอบนี้ไม่เหมือนเดิม วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักอีกหนึ่งชุมชน ที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ได้รู้จักสมุนไพรป่า อาหารประจำท้องถิ่น บอกได้เลยครับว่าถูกปากทุกคนแน่นอน รวมไปจนถึงสวนสวรสจากโครงการหลวง และยังมีอีกหลายอย่างของชุมชนนี้ที่น่าสนใจ ใครที่ว่างๆอยากจะหาทริปท่องเที่ยว ก็สามารถตามมากับผมได้เลยครับ โดยทริปนี้ผมจะพาทุกคนท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถี บ้านป่างิ้วหมู่ 4 ตำบลทาเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยช่วงที่ผมมาจะบอกว่าอากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับ โดยคนในชุมชนนี้ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีการปลูกข้าว ปลูกผัก เป็นอาชีพหลักของคนที่นี่ครับ โดยช่วงที่ผมมาก็จะเป็นช่วงเกี่ยวข้าว ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีใครเคยเล่นอันนี้หรือเปล่า ที่ตัดต้นข้าวมาเป็นนกหวีด เห็นและคิดถึงตอนเด็กๆเลยครับ ใครที่มาก็อย่าลืมมาเช็คอินจุดนี้นะครับ หมูป่ากลางต้ง โดย background ด้านหลังจะบอกว่ากว้างใหญ่มากๆ ใครที่เบื่อตัวเมืองก็แวะเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ หลังจากเดินเที่ยวรอบหมู่บ้านถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะพาทุกคนเข้าป่า โดยชุมชนนี้นะครับก็จะขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพร ทั้งบำรุงและรักษาโรคต่างๆ ถือว่าเป็นของดีของหายากของชุมชนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ขับเข้ามาจากซุ้มประตูเข้าหมู่บ้าน ส่วนใหญ่การเดินทางที่นี่ก็จะเน้นเป็นรถกระบะ ใช้เวลาเดินทางเข้าไป 20-30 นาที โดยบริเวณรอบๆ ก็จะเห็นเป็นไร่ข้าวโพด ซึ่งคนในชุมชนนี้ก็จะปลูกหลังฤดูการเกี่ยวข้าว เป็นอาชีพเสริมของคนที่นี่ด้วยครับ พื้นที่ชุมชนนี้ก็จะติดภูเขา ลำธาร มีน้ำไหลตลอดเวลา เหมาะกับการทำเกษตรตลอดทั้งปีเลยครับ เราก็เดินเพลินๆมาถึงที่จุดหมายแล้ว กลุ่มชาวบ้านที่นี่ก็จะเตรียมสมุนไพรต่างๆ พร้อมให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง โดยสมุนไพรที่นี่ก็มีหลากหลายชนิด มีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไป ทั้งช่วยบำรุงให้เจริญอาหาร รวมทั้งรักษาโรค ทั้งเป็นไข้ แก้หวัด หรือไอ คนในชุมชนนี้นะครับ ก็สามารถใช้สมุนไพรนี้เพื่อการรักษาได้เลยครับ สูตรเด็ดของคนที่นี่นะครับ ก็จะนำทุกอย่างมาต้มรวมกัน ดื่มวันละ1แก้ว ช่วยป้องกันโรคหวัด หลอดเลือดอุดตัน และที่สำคัญช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารด้วยครับ โดยผืนป่าที่นี่ชุมชนได้ร่วมอนุรักษ์ ชาวบ้านสามารถใช้สอยร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว โดยจุดนี้ก็จะมีสัตว์ป่าต่างๆ ออกมาหากินตลอดเวลา แต่ไม่สามารถจับมาครอบครองได้ ถือว่าเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์อีกที่หนึ่งครับ เสร็จแล้วผมจะพาทุกคนไปยังสวนเกษตรอินทรีย์ลุงบุญยัง ที่นี่เป็นสวนทดลองปลูก ได้พันธุ์จากโครงการหลวง พันธุ์พระราชทาน เจ้าของสวนบอกว่าพอนำลงดินแล้วจะบอกว่าขึ้นสวยมากๆ และมีการใช้ปุ๋ยธรรมชาติ สามารถทานผลสดจากต้นได้เลยนะครับ รสชาติของเสาวรสจะอมเปรี้ยวอมหวาน ไม่ต้องเติมเกลือหรืออะไรเพิ่มเลยนะครับ ทุกคนที่ได้มาต้องลอง และจะบอกว่าตอนนี้หิวมากๆ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักอาหารประจำท้องถิ่น บอกได้เลยว่าแต่ละเมนูเด็ดๆทั้งนั้น โดยเมนูแรกก็จะเป็นเมนูน้ำพริกปลาดุกทานกับผักต้มที่ชาวบ้านเก็บมา นี่เป็นเมนูโปรดผมเลยครับยำจิ้นไก่ ตัวนี้ก็จะใส่พริกลาบลงไป บอกได้เลยครับว่ารสชาติจัดจ้านมากๆ ของว่างก็จะเป็นขนมเมตอ กับน้ำชาไทยครับ โดยทุกเมนูกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาช่วยพัฒนาเป็นสำรับอาหารพื้นถิ่นสำหรับนักท่องเที่ยวตามโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชน OTOP นวัตวิถี ตามแนวคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี วัตถุดิบแต่ละเมนูก็จะผ่านไปตามฤดูกาล พอได้ลองแล้วต้องยกนิ้วให้ทุกเมนูเลยครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะพาทุกคนไปศูนย์เรียนรู้และจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชน ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้และผลิตภัณฑ์ของชุมชน ใครที่มานะครับ ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการย้อมผ้า และการทอผ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวปกาเกอะญอ เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชน นอกจากนี้ชาวบ้านที่นี่ก็จะนำผ้าทอต่างๆ มาดัดแปลงเป็นกระเป๋า เครื่องแต่งกาย ผ้าพันคอ ลวดลายก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย โดยเส้นฝ้ายที่ได้มาก็จะนำมาต้มกับเปลือกไม้ เช่นต้นประดู่ เพื่อนำมาย้อมสีต่างๆ แต่สีที่มาจากธรรมชาติจะได้ไม่มากนัก จึงมีการย้อมสีเคมีเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีสีสันสวยงาม เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ซื้อไปใช้ โดยลวดลายต่างๆ ก็จะเป็นลวดลายที่สืบสานกันมายาวนาน แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกัน จากที่ผมได้เข้าไปพูดคุย พบว่าภูมิปัญญาการทอผ้าปกาเกอะญอแบบโบราณ ได้เริ่มจางหายไปแล้ว เนื่องจากคนรุ่นใหม่ในชุมชน เริ่มออกจากหมู่บ้านเพื่อไปศึกษาต่อ ยังหัวเมืองใหญ่ หรือออกไปทำงาน น้อยนะครับที่จะมีใครมาสานต่อ ชาวบ้านที่นี่จึงรวมตัวกัน ตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้กลุ่มชาวบ้านและวัยรุ่น รวมไปจนถึงนักท่องเที่ยว ได้มาศึกษา ก่อนที่มันจะหายไป จากที่ได้นั่งดูและลองทำจะบอกว่าสับสนมากๆเลยครับ เอกลักษณ์ของผ้าทอที่นี่ก็จะเป็นลายเฉพาะจริง ๆ ส่วนมุมตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่กลุ่มชาวบ้านทอผ้าว่างๆก็จะทำกัน เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ของฝากแก่นักท่องเที่ยว รวมไปจนถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ที่สวมใส่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ของคนในชุมชน ก่อนจะกลับผมก็ได้กระเป๋าติดไม้ติดมือมาหนึ่งใบ บอกได้เลยครับ ถ้าใครได้มาท่องเที่ยวบ้านป่างิ้วแห่งนี้จะหลงมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมประทับใจ และอยากจะแชร์แผนให้ทุกคนมาท่องเที่ยวกัน ส่วนใครที่สนใจก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ที่ YouTube นวัตวิถี และ Facebook OTOP นวัตวิถี วางแผนแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ